มันเอาอีหลีหมูเด็กหน่อยเห็นมันเนาะ
อ่ะ พ่อใหญ่
สูบยา
พ่อใหญ่สาวนี่สาวน่ะเขามาแล้วยกขันขึ้นมายกขันขึ้นมา
อันนี้
เออ ให้เตรียมได้ไว้ผูกแขนให้เขานำนะพอได้มีเงินมีค้ำโจกออกมานะแพงๆนะแบ่งพันแบ่งหยังนะขวัญจังสิมา
อืม
จ้างจ้า
เออ
<laughs> สันบ่มาแม่นบ่
งจ้าง
เออ
เออ
นั่นแหละ
จ้างจ้างขวัญ
ผูกให้ซื่อๆก็ได้เพราะเอาเงินใส่มือเอา
ให้รางวัลเพิ่นเนาะ
นั่นล่ะ
ให้ตอนนั้นตอนนี้ผู้ตอนนั้นตอนนี้บ่ต้องไปผูกเงินดอก
จ้างให้อยู่ได้บาทนี้ว่าให้ไปให้มาทางใดซื้อไว้ได้
ผูกให้อยู่เฮือน
ปลูกให้อยู่บ้านอยู่
เอามือออกมา
เฮือนน้ำลูกน้ำหลาน
มาถาม นายเนี่ย
พ่อใหญ่ยกขันขึ้นมาก็
ทำไมนั้น
เว้ามาเลยมานี่ไปเอาขวัญมาแล้วไปเอาขวัญมา
เออว่าให้อักษรนะ
ขวัญ
โอ
จากหน้าแล้ว
นี่ก็มาแล้ว
้นี่ไปมาแล้วได้นี่
เดินทางมาแต่นั่นแต่นี่
มาแล้ว
อยู่
เออ
มา
บ่ได้
มาแล้ว
แล้ว
มาเฮือนแล้ว
มาแล้ว
มาถึงเฮือนแล้ว
มาเฮือนมาซานเราได้นี่ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้
มาเฮือนมาซานเด้อนี่
เออ
อ
มาแล้วมาแล้วมาเด้
เด้อเด้อเด้อ
อเวลามาหอดเฮือนแล
เอารับเอานั่นสาวหน้า
้วดวงยาก็มา
โอ้ยกมือไหว้
รับเอา
แล้ว
ได้นี่
แล้วแล้วอยู่นี่มันเย็น
แล้วมาแล้วมาแล้ว
แห้ง
เป็นสุขเอา
เอ
เออครับ
อ เกิดคำไรออนบืนออน
ข้าวสารนี่ให้หุงกินสิได้หายป่วยหายเจ็บหายป่วย นะคะให้ลูกหลานกินทุกคนสิได้หั่งได้มีเอาขันมาเอาเตรียมรับทรัพย์
เออ
พ่อใหญ่น่ะผู้มีเงินหลายๆนั่นออกมาผูกให้ลูกหลานสิได้มั่งคั่งและมั่นคง
ได้ร้อง 20 บาท เอาคนแก่
20 ล้านก็เอาไม่ว่ากัน
เอาคนแก่ดิ
20ล้านก็ไม่ปฏิเสธ
ไม่ต้องหาผ่านไปแล้วคนแก่เขาไม่เก็บแล้วเขาว่าผ่านเลย ผูกซื้อๆก็ได้
มาเอาพอโพกโพกโพก
เขาทำแต่โดนเราไม่ต้องทำของเราทำไปแล้วแต่ก่อน
ให้มีได้ให้เฮานำบ่
ทำไปแล้วมันก็ชำรุดก็ต้องเสริม
เนี่ยเสริมก็เสริมมาคนไปว่าเสริมอ่ะ
ต้องต่อเติม
เรียกคนแก่ไปเสริมได้บ่
คนใหม่ยังไงคนเก่ายังดำรงตำแหน่งอยู่เนาะอาจารย์
เอ้ยขับรถออกไปหมดแล้ว
คนใหม่ยังดำรงตำแหน่ง
ขวัญเอ้ยนี่มาถึงเฮือนถึงซานแล้วเด้อ
เอาคนเก่า ให้คนใหม่เสริมจะได้ก็ตัดหน้ากันโอ้ยก้าวไก่หน้าที่เราอีกมี
ตกกินได้แนวใดก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปัญหาอีก
ขาดไปหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้
มีแต่โชคแต่ลาภมีแต่สิ่งดีๆเข้ามามาอยู่เฮือนอยู่
เดี๋ยว
นั่นน่ะม่วงๆนั่นน่ะเอาออกมาเอาออกมา
ซานเด้ อให้คือดังคือเดิมกินน้ำ
มาแล้วล่ะ
นะ
บ่เคยอยู่
เมียง
นี่ละสำคัญแล้วสาธุเราครบพอได้
เออโอ้
ป้ามีเรื่อง
ดีเลย
สิ่งใดบ่ดีก็อโหสิกรรมแล้ว
โมดีโมไรนะ คนเฮาเกิดมาต้องตายทุกคนแหละต้องให้ดีก่อน หนีทำตายไม่ได้
อันนี้เร็วแท้
<laughs>